เสื่อมห้ามนวดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่นวดต่อไปก็คอมันก็จะแข็งนะครับ อาจารย์ยืนยันได้100,000,000%นะครับ ว่านวดแล้วอาการดีขึ้นแน่นอน โรคสี่หลังห้าหลังนะครับ ก็ สร้างชื่อเสียงไม่น้อยกว่าโรคปวดเข่าปวดข้อศอกนะครับกระดูกทับเส้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็สร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์เหมือนกันนะครับ คนมาไกลๆเนี่ยมาจากกรุงเทพมาจากชุมพรนะครับ เรามาแก้หายไม่ต้องผ่าตัดหลายคนแล้ว ยืนยันได้นะครับ
เอ็นจะเสื่อมแน่ๆเลย
บางคน หมอบอกห้ามนวดกระดูกคอเสื่อมก็เลยกลัวนะครับ
อืม
อนาคตก็อายุไม่ยืน เรามาดูนี่นะครับ บท เรามาเปรียบเทียบสี่กับหลังกับห้าหลังนะครับสี่หลัง กับห้าหลังนะครับ อาการปวดคอปวดบ่ามันจะคล้ายๆกันนะครับล้าลงสะบักคล้ายๆกัน คอแข็งก็คล้ายๆกัน ต่างกันตรงนี้ครับ
หายใจ
ข้อนี้
หายใจค่ะ
บางทีแบบ หายใจแล้วขัดนะครับ พอเขาบอกว่าคนไข้มาบอกว่าหายใจขัดแล้ว ผมก็ ถามไปว่า <coughs> ท่าทางการทำงานของเขาเป็นไรขอนั่งกับคอม
อื
ลงเลยอาจารย์ซีหลังหายแน่นอนนะครับ
ม
อันนี้มันจะมาต่างกับห้า ตรงไหนใช่ไหมครับ มึนงง ปวดตา มองไม่ชัดอาการที่ลืมวาง
ที่ลืม
งาน
กุญแจวางแว่นวางหมวกไว้ตรงไหนไม่รู้หา
โอ
นั่นแหละอาการ
้
เป็นโรคห้าหลัง
ผม
แสดงว่าเราสิเนี่ย
อาจารย์ นั่นแหละเรา
นะครับ
แสดงว่าหนู
นั่นแหละผม
มันจะเป็นโรค
ทั้งที่อยู่บนหัวเนี่ย
ห้าหลังได้ต้อง เป็นสี่หลังมาก่อน
อ๋อแสดงว่าหนัก
ถ้าเรานวดสี่หลังไม่หาย
ใช่เราเป็นมาแล้ว
หนักกว่าสี่งั้นอ่ะ
มันก็จะลามมาเป็นโรคสัญญาณห้าหลังตอนืแรกเนี่ยปวดคอ
อ ม
ใช่
บ่าหายใจขาด
สะบักหายใจจะจุก
เวลาเราไปนวด กับหมอที่ไม่ได้เรียนมา
อ่า
มันนวดไม่หายแค่บรรเทานิดๆหน่อยๆอยู่ไปนานๆหลายเดือนปุ๊บต่อไปมันลามมาเป็นห้าหลังเลยเริ่มอะไร
จุก
มึนงงปวดตาแล้วก็ขี้หลงขี้ลืม
ก็เลือดไม่ไปหัวแล้ว
ครับ ลืมไม่ว่าบางคนปวดหัวร่วมด้วย
เราถึงหมุนหมุนไง เรานั่งเย็บผ้ามาตั้งหลายปี
นะครับ แต่ตัวเนี้ยมองไม่ชัดกับขี้หลงขี้ลืมเนี่ยจะไปด้วยกัน
นั่นแหละเห็นไหม
ก็ตา
ที่เรา
นะครับ
ก็ไม่ค่อยจะดี
เป็น ใช่
มึนงงกับปวดตาไปด้วยกัน
มันต้องรีบไปแก้แล้วเนี่ย
ปวด
ส่วนปวดหัวเนี่ย
ตา
มันจะ แล้วแต่บางคนนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ ก็นวดมาเยอะสร้างชื่อเสียงให้มาเยอะนะครับ
จะปวดหัวนี่เข้าข่ายไมเกรนอะไรงี้ด้วยไหม
เรานวดโดยไม่ต้องผ่าตัด ไมเกรนได้เลยครับ
ใช่
ไมเกรนถ้าไมเกรนเรานวดห้าหลังพร้อมกับนวดสูตรปวดศีรษะ
เราจะปวด
ปวดไมเกรนนะครับ
มันก็เลยเป็นทำให้เราปวดไมเกรน
ให้เอาเป็นคู่กัน
จานแล้วที่ว่าบ้านหมุนกับไอ้มึนงงนี่เอาได้ไหมอ่ะ
ถ้ามึนงงได้ครับได้แต่ต้องเอาห้าหลังไปบวกกับปวดศีรษะ เอามารวมเอามาสูตรกันคือนวด คอบาไหล่แล้ว สัญญาณสี่ห้าหลังแล้วเราก็ต้องไปนวดหัวด้วย
ค่ะ
จานคะแล้วพี่ระยองอยู่ใน
เออในอันห้านี่ไหมเนี่ย
ระยองจะอยู่ในข่ายนี้จะมึนงงนะครับ
น่ะ
มึนงงอาจจะปวดตึงๆเบ้าตานะครับ นั่นห้าหลังแล้วนะครับเริ่มเข้าห้าหลังแล้ว
เนี่ยเมื่อก่อนหนูนั่งเย็บผ้าก็เป็นแบบเนี้ย
แต่นี้
เรานั่งเย็บผ้านาน
แล้วก็ปวดหัว
เดี๋ยวบอกให้
ใช่
ก่อน
เรานั่งไม่ได้
ปวดเนี่ย
จะเป็นสี่หลังก็ต้อง
อีกเลย
ปวดหัว
เป็น คน
เป็นอะไรมาก่อน
เคยคอตกหมอนมาก่อน
ไอ้ยะ
ปวดต้นคอ
อาการต่อเนื่องเลย
ครับ
เรานั่งนิ่งไม่ได้เลยนะเราต้องมาอย่างเงี้ย
พอคอตกหมอนเสร็จมาเลย สัญญาณสี่หลัง
เรานั่ง ถ้าเรานั่งตลอดทั้งวันเหมือนเรานั่งกลับไปที่นี่นะเราต้องไปนอนเอนหลังนะ
รักษาไม่หายกลายเป็นสัญญาณห้าหลัง
ห้า
โอ้มันลามไปเรื่อยเรื่อย
อันนี้ยืนยันได้นะครับยืนยันได้ คนที่มีอาการอย่างเงี้ย พอเราอาจารย์บอกเขาเตือนกันแล้วเขาไม่ฟัง บอกว่า ปวดคอบาไหล่เป็นโรคสัญญาณสี่หลังก่อน แล้วบอกว่ามานวดที่เขาบอกเขาอยู่ชุมพรไม่มีเวลาอันนั้นตามใจนะครับ
อืม
ผมบอกว่าถ้าไม่นวด
ช่วยไม่ได้แล้ว
กับผมนวดกับคนอื่นก็ได้
อืม
แกก็ไม่นวดแกบอกกินยา
อืม
ผลสุดท้าย มาห้าหลังเลยเริ่มมึนงงนะครับเริ่มปวดหัวบ่อยแล้วก็ขี้หลงขี้ลืม
อืม
แกก็ไม่มาอีกนะครับ แกก็ทิ้งไว้หลายอาทิตย์ต่อมาก็ลามมาปวดหลังเลยครับตัวนี้เลย
อืม
ครับ
ปวดหลัง
อ๋อปวดหลัง
ข้างล่างเลยไหม
พอปวดหลังนะครับ
คอกกหู
พอปวดหลังปุ๊บตัวนี้ ขับรถจากชุมพรนะครับเป็นนายกอยู่ชุมพรนะครับนายกอบต.ชุมพร ขับมาหาผมที่บ้านโป่งราชบุรี
โอ้โห
นะครับ
ปวดหลัง
เขาบอกเขาเชื่อหมอแล้วอ้าว
ลงเอว
เชื่อแล้วก็จัดเต็มไป
รอเป็นหนักแล้วค่อยมาเนี่ยอาจารย์
ใช่ ก็ตอนบอกเขาเขาก็
เขายังไหวไง
ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่ว่าง
เขายังไหว
เดี๋ยวคงหายเขา
ยังไม่ เดี๋ยว
เขายัง
คิดเนี้ย
กินยาก็หาย
ไหวไง ถ้าไม่ไหวจริงๆนั่นแหละใช่เหมือนเราเนี่ย
ตัวนี้ต้องเป็นคนอะไรครับนั่งทำงานใช่ไหม
จุก
คอมบัญชีหรือคือ
อาจารย์ต้องเขียนด้วยว่าเย็บผ้า
นั่ง
เย็บผ้าด้วย
เย็บผ้าได้ครับเย็บผ้าได้เลย
อาจารย์เขียนเลยเนี่ย
เขียนเลย
เคสเราเนี่ยมีเยอะเลยเนี่ยเย็บผ้าเนี่ย
เนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้แหละ
เย็บผ้าก็คือนั่งนานๆก้มคอนาน
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่า
และจะเป็นอะไรก่อน
คนจะเย็บประมาณ
คอตกหมอนคอเคสก่อน
ได้ ใช่
พอคอเคสเสร็จแล้วต่อไปก็จะมาเป็นโรคสัญญาณสี่หลังแล้วก็ห้าหลัง
ใช่
แล้วก็จะมาปวดหลังอันดับสุดท้าย
ใช่
เอา
แล้วก็ลง
ใช่เลย
ปวดหลังก็จะไปเข้า
เอวอ่ะปวดหลังลงเอวเลยนะ
เออ
สัญญาณหนึ่งหลังกับ
นั่นแหละ
เนี่ยเลยอ่ะปวดมากเนี่ย
สามหลัง ซึ่ง พอเราไปนวดสัญญาณหนึ่งหลังกับสามหลังที่เราเรียนไปแล้วนะครับ มันเป็นยังไงเรียนเมื่อวานนี้ นะครับ
มันเป็นยังไงคะคุณนกคะ
พอนวดสัญญาณหนึ่งหลังสามหลังแล้ว
ดีครับหายปวดหลังไหมคะ
อาการพวกนี้ มันไม่หายไปเลย
อืม
ปวดหลังแค่บรรเทา
อ่า
เพราะว่าเราไปกดหลังแล้วหลังบรรเทาแล้วแต่การมึนงงปวดตาขี้หลงขี้ลืมยังมีอยู่
อ่า ข้างบนน่ะ อ่า
เพราะเราไม่ได้นวดตามสูตรนี้
อ่า
ใช่ไหมครับ สูตรสัญญาณหนึ่งหลังสามหลังก็คือนวดพื้นฐานขา ไปไหมครับ พื้นฐานขาแล้วก็พื้นฐานหลังสัญญาณหลังขาด้านนอกขาด้านใน ใช่ไหมครับ
ของเมื่อวานทั้งหมดนะแม่
นี่
จ้ะ
อันนี้สูตรหนึ่งเนี่ย
แม่ก็จะพยายามนะจ๊ะลุงเมื่อคืนนี้แม่ก็ไปวโนภาพ
นะครับพื้นฐานขาใครครับตัวลมต่อไปแล้วก็ไป พื้นฐานหลัง
พื้นฐานหลัง แล้วก็
นะครับ ต่อไปแล้วก็ไปลงสัญญาณ
ขานอก
1 2 1 ถึง
หนึ่ง
3หลัง ใช่ไหม ที่
ค่ะ
มีเราถามว่าทำไมนวดสัญญาณหนึ่งหลังกับสามหลังทำไมไม่นวดสี่หลังเพราะสี่หลังห้าหลังเรามานวด โรคนี้กับโรคนี้ครับสอง
สัญญาณสี่
อ่า
โรค นะครับ ตัวนี้ ครับ มานี่แล้วนะ พอเส้นสันหลังเสร็จแล้วก็มาขาด้านนอก ครับ
นะจำได้ไหม
ขาด้านนอก 1 ถึง 5นะ ขาด้านใน แต่
1 ถึง 5
ขาด้านนอกเนี่ย บางทีอาจารย์ก็ตัดพื้นฐานขาด้านนอกไปมันเสียเวลานะครับแต่ถ้ามีเวลาก็นวดพื้นฐานไปด้วยขาด้านนอกแต่ส่วนใหญ่ที่มหาอาจารย์มาต่อคิวยาวไม่มีเวลาก็ใส่สัญญาณไปเลยอันนี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาเราทำการ์ตูนแล้วก็ทำ ขาด้านนอกไปเลยนะครับไม่ต้องลงพื้นฐานขาด้านนอก ตัดปัญหาไปเพราะว่า มันเขียนมันจะยุ่งเหยิงนะครับในรูปการ์ตูน แต่ขาด้านในเนี่ยต้องลงพื้นฐานด้วยครับ
อืม
เพราะมันจำเป็น นะครับ มันจำเป็น ถ้าเราเรียนกดจุดรักษาโรคนะครับ เราจะรู้เลยว่า พื้นฐานขาด้านในเนี่ยมีหลายจุดที่แก้ตะคริวแก้ปวดขา
ค่ะ
แก้อัมพฤกษ์อัมพาตเพราะฉะนั้นโดยรวมเรานวดให้ตลอดแนวเราก็ได้ทุกจุดเข้าใจนะครับ เราก็จะมาลง สัญญาณ1 ถึง 5ขาด้านในนะครับ
อืม
แค่นี้นะครับ เราลงสัญญาณหนึ่งหลังสามหลังที่เรียนไปเมื่อวานเนี่ยก็คือใช้สูตรนี้ บางคนลูกค้ามาก็บอกปวดหลัง คอด้วยครับ ใครที่ไม่ได้เรียน330กับอาจารย์ก็จะนวดสูตร อย่างนี้อย่างเดียวนะครับแก้ปวดหลังอย่างเดียวหรือแก้แบบเฉลยศักดิ์อย่างเดียวอาการปวดหลังทุเลาแต่อาการพวกนี้ยังมีอยู่เข้าใจไหมครับ
อืมค่ะ
อาจารย์สอนละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงนวดเลยนะครับ ทีนี้ วันนั้นเราเรียนนวดปวดศีรษะสะบักโจมคอจงหมอนเราจะไปสูตรแนวทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจำ หลักเขามีอยู่ว่า เพราะว่า อาจารย์เมื่อก่อนนี้ กว่าจะจำ100 กว่าสูตรได้เนี่ยใช้เวลา2 ปี นวดลูกค้าบ่อยๆแต่มีวิธีการจำก็คือด้วยความจำไม่ดีก็ นวดมาทุกจุดแหละครับ
เออมันต้องหายสักอันนึงอ่ะ
สมมุติว่า สี่หลังห้าหลังเนี่ยนวดจุดเลยคอตรงหมอนปวดหัวนวดทุกจุดเลยเสร็จแล้วก็อีก2 วันนั้นให้เข้ามานะครับ พอเขามาปุ๊บ เราก็คล่องแล้วเรารู้แล้วว่า เช่น คนเป็นโรคสี่หลังอย่างนี้หรือว่าห้าหลังนี่นะก็มีอาการนี้ปุ๊บจำสูตรไม่ได้เว้ย นวดไปก่อนพื้นฐานบ่าสี่หลังห้าหลังนะครับนวดแขนนวด หลังไปก่อน
อ๋อแถมศีรษะอีก
นะครับไม่แน่ใจว่านวดกี่รอบอันนี้ไม่ต้องมีสูตรนะครับอันนี้2 รอบ1 รอบเท่ากับรวมแล้วเท่ากับ1 รอบใหญ่ มันต้องนวด2 รอบใหญ่นะครับ
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
แต่เวลาทำเขียนการ์ตูนเนี่ยเพื่อความไม่เลอะเทอะอาจารย์ก็เขียนแค่นี้ ละไว้ฐานเข้าใจ
ในฐานที่เข้าใจ
เดี๋ยวเวลานวดจริงๆแล้วถ้าใครจำได้เอาไปใช้ได้ ดีแน่นอนนะครับยืนยันได้ นะครับก็ ลูกค้าผู้หญิง2 คน นะครับ ตอนนั้นสอนบางรุ่ง นะครับ มีอาการสี่หลังห้าหลังเลยเขาบอกฉีดยาแล้วกินยาแล้วก็ทุเลาไปพักหนึ่งก็กลับมาเป็นนี่
จานถ้าฉีดยามันฉีดเข้าคออย่างนี้เหรอจาน
นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาฉีดตรงไหน
อ่ะก็มันปวดคอเนี่ย
ฉีดนี้ค่ะอาจารย์ คนเคยฉีด
โอ้แม่ใหญ่เอาแล้ว
ฉันฉีดตรงเนี้ย เขาฉีด
ฉีดบ่าใช่ไหม
รู้สึกว่ามันจะเป็นตรงไหนไม่รู้อะรู้แต่ว่าตรงเนี้ย
อันนี้ไม่รู้นะ
ฉีดให้เรา
อันนี้เราไม่รู้ว่าหมอเขา
แต่ก็ปวดเหมือนเดิมอาจารย์
จะฉีด ตรงนี้บ่าทุกคนหรือเปล่า
บางคนอ่ะเขาฉีดเลยอ่ะ
ใช่ เขาฉีดให้มันคลายกล้ามเนื้อ พอมันคลายไปได้ระยะ 1 เดือน2 เดือน
แต่มันก็โห หนักกว่าเดิมอาจารย์
เดี๋ยวกลับมาปวดอีก ครับ
ใช่
เพราะพอเราฉีดปุ๊บมันหายปวดปุ๊บหายแล้วเว้ยมันก็ไปทำงานหนักหนักมากกว่าเดิม
อ่าน่ะ เออ
ทีนี้พอเป็นอันนี้มันก็เลยเป็น
ป่วย
หนักกว่า
2
หนักกว่า
เดิม
เท่า
เดิม
ค่ะ
เข้าใจยัง
ป่วยหนักกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นเหมือนคนปวดเนี่ยพอไปกินยาแก้ปวดฉันหายปวดแล้วก็เลยไป
เราช้ำเราก็ฉีดมาแล้ว
เออ
เอาหนัก
ทำหนัก
ทำต่อ
กว่าเดิม
กว่าเดิม พอหมดฤทธิ์ยาจากนี้
ค่ะ
หนักเป็น2 เท่าเลยครับ
ใช่
นวดเนี่ยดีสุดและคนกระดูกทรุดกระดูกงอก อาจารย์เจอมาแล้วนะครับ บางคนเนี่ยกระดูกคอทรุด เราใช้นวดจับสัญญาณนี่นะ เนี่ยจับสี่นะครับ เนี่ยจับสี่จับห้านะครับ
ค่ะ
เนี่ยจับห้านะครับ
ห้าจะไปทางบ่า
อันนี้ จับสี่
สี่ไปมุมคอห้าไปทางบ่า
อันนี้จับห้านะครับจับสี่ลงนี้นะครับ ว่า